สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาร้านก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นหมูเจ้านี้อร่อยที่สุดในประเทศไทย
อ่า
แล้วก็อยู่ซอยจันทร์สิบแปดทับห้าใช่ไหมพี่
ใช่
เปิดวันไหนถึงวันไหน
เปิดวัน หยุดวันจันทร์วันเดียว
ขอน้ำแกงมาถ้วยหนึ่งไม่ร้อนเอาเอาน้ำแกงมา
ขายทุกวัน
ขายทุกวันเจ้านี้ลูกชิ้นก็อร่อยที่สุดในประเทศไทย น้ำซุปมาร้อนๆหน่อยมันไม่ร้อน
อ่าแล้วก๋วยเตี๋ยวชิ้นหมู
นี่ค่ะคุณผู้ชม ใส่ลงไปเลย แล้วพริกป่นเขาอร่อยที่สุดในประเทศไทยเพราะเขาคั่วเอง พริกป่นคั่วเองใช่ไหมพี่ พริกป่นเขาเป็นพริกผัด แล้วก็น้ำซุปเขาอร่อยพริกน้ำส้มเขาก็อร่อยที่สุดในประเทศไทยเลยฉันเนี่ยกินกับเขามาหกปีแล้ว คุณผู้ชม กินกับเขาเจ้าเนี่ยมาหกปีแล้ว วันนี้แม่สั่งเซี่ยงไฮ้แล้วก็สั่งเกี๊ยมอีแห้ง ซึ่งปกติอะเกี๊ยมอีอะไม่ค่อยมีคนขายหรอก นี่เส้นเซี่ยงไฮ้มันจะเป็นเขียวๆเหนียวเหนียวหนึบหนึบ อืม อร่อยมาก ของเขาเนี่ยอร่อยมาก พริกน้ำส้มเขาอร่อยที่สุดในโลกเลย อร่อยมาก เขาน้ำซุปมีเล้งมาให้ด้วยนะ เจ้านี้อร่อยที่สุดในประเทศไทยลูกชิ้นหมูทำเองใช่ไหมพี่
เออของโตฮัก
อืม พี่ช่วยยกมาตั้งนี่หน่อยฉันเอื้อมไม่ถึง
อ่าต้องบอกว่าอยู่ร้านลูกชิ้นหมูโตโต แล้วก็ของอาโกนะ
โกฮักคุณผู้ชมมากินได้
เออแล้วก็ของอาโก
หยุดวันจันทร์ใช่ไหม
ใช่วันจันทร์อยู่ในสุดสุดซอยเลยอยู่สุด
โอ้ย น้ำซุปอร่อยมากพี่
เกือบสุดซอยเลยอ่ะ
โอ้โหที่สุดเลยน้ำซุปเล้งเขาอะ แล้วลูกชิ้นนี่ทำเองหรือเปล่าอะพี่
ไม่ใช่ของแฟนชาย
เหรอลูกชิ้นเขาอร่อยมาก
ของโกฮัก
เหรอเอออร่อยมากลูกชิ้นเอ็นเขาอะ ฉันมาซื้อบ่อยเลย ร้อยลูกทีละร้อยลูกลูกชิ้นเอ็น อืม อร่อยมาก คือจะบอกว่าพริกน้ำส้มที่นี่ค่ะอร่อยมีทิชชู่ไหมทิชชู่อ่ะ ขอหน่อย แล้วเขาก็จะมีหมูชิ้นมีมีหมูตุ๋นด้วยไม่ใช่เหรอพี่
มีจ้ะ
อืม
มีหมูตุ๋นหมูชิ้นหมูสับ
อืม อืมอร่อยมาก
มีทุกหมู
อืม นี่เกี๊ยวหมี่แห้งใช่ไหม นี่ค่ะคุณผู้ชมเกี๊ยวหมี่แห้ง เขาจะใส่ นะ เกี๊ยวหมี่แห้งเนี่ยเขาจะใส่ หมูลวกหมูสับ ก็ซีอิ๊วหน่อย อืม อร่อยมากขนาดไม่ต้องเติมอะไรยังอร่อยเลยอ่ะ กระเทียมเจียวเขาหอมมากเลยอ่ะ อืม อืมเนี่ยหมูหมูลวกเขาอร่อย อืม อร่อยมากคุณผู้ชม เจ้านี้แม่กินกับเขามาหกปีเลยนะ เขาขออยู่ในจันทร์สิบแปดทับสี่ไอ้ทับห้าทับห้า สุดซอยเลย ขนาดอยู่สุดซอยแต่เขาขายดีอ่ะ อืม อืม อร่อยมากสะใจมากแต่ว่าคุณแม่เนี่ยมากินอาหารอย่างนี้ใช่ไหม อืมอร่อยมาก <coughs> สะใจ น้ำแกงเขาอร่อยมันแบบ มีเล้งมาให้ด้วยแล้วมันเชงเชง อืม แล้วเขามีข้าวเปล่าด้วยนะ กินเกาเหลากับข้าวเปล่าก็ได้
ตอบค้าง
มาเอาเอานะ restart ไงปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่มา ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ คุณผู้ชมอร่อยมากเกี๊ยมอีเขาอะ อืม อืม มันหนึบ แล้วกระเทียมเจียวก็หอมอ่ะ อืม เนาะเปิดแล้ว
มันเปิดแล้ว
อร่อยมาก เขาขายดีมากนะคุณผู้ชมขนาดอยู่สุดซอยแบบนี้นะ ทำเลอยู่ข้างในสุดแต่คนตามมากินไง เขาทำอร่อย อร่อยมาก พี่เขาก็อร่อยพี่เขาพี่ก็คั่วเอง อืม หยกหยกหยก อืม ได้ไหม ฮะ ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi ก็ไม่มี แต่มันมีอันนั้นแต่มันไม่พอ เปิด ลูกชิ้นจะอร่อยมาก <coughs> สำลักเลย สำลักเลยคุณผู้ชม สำลักอร่อยมาก อืม เลอะเลย โอ้ยเล้งเขาอร่อยมาก ก็แถมเล้งให้ก้อนใหญ่ๆ อร่อยมากคุณผู้ชม อ่า
ไม่มา
ฮะ
รู้สึกโหลด
กำลังโหลด โหลดอะไรอ่ะ restart เครื่องแล้วเปิดใหม่ยัง
สองที่ละ อันนี้ออก
คุณผู้ชม คุณแม่ต้องมีตัวช่วยก็คือตัว Slim Drink ไฟเบอร์ ดีท็อกล้างลำไส้ กล่องหนึ่งเนี่ยมันจะมีสิบซอง ซองนึงอาจจะมีสิบห้ากรัมคุณผู้ชมเนี่ย ซองหนึ่งจะมีสิบห้ากรัม ดีท็อกล้างลำไส้ กล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายสองร้อย ห้ากล่องหนึ่งพันส่งฟรีสิบสองกล่องสองพันส่งฟรี ตกกล่องละร้อยเจ็ดสิบเราขายส่งเราขายถูกที่สุดในประเทศไทย คนอื่นเขาใส่ห้าซองเราใส่สิบซอง คนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งนะคุณผู้ชมเนี่ยเราไม่ผสมแป้ง ไหนฝา ชงกับน้ำเย็นธรรมดานี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ คุณผู้ชมจะดื่มดื่มธรรมดานี่ก็ได้นี่เนี่ย ดื่มธรรมดาแบบนี้ก็ได้หรือจะใส่น้ำแข็งกินก็ได้นี่ แค่เขย่าเช็คเช็คเช็คเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ เป็นตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่คุณผู้ชมเนี่ยดูสิคะ น่ารับประทานสุดๆรับประทานก่อนนอนแปดชั่วโมงมันจะดีท็อกล้างลำไส้พุงยุบรับประทานหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบซอง น้ำหนักลง อ้าว นี่ค่ะ Slim Drink ไฟเบอร์ ห้าร้อยไม่ขายขายเพียงสองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรี ตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคุณผู้ชมสนใจโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ โอนเงินมาเลยค่ะ ทักไลน์มาเลยค่ะ นี่ค่ะน่ารับประทานที่สุดเห็นไหมคะ เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมหอมอร่อยที่สุดในโลก เดี๋ยวคุณแม่จะมาชงตัวนี้นะคะ Slim Drink ไทยที สลิมดิ้งไทยทีค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะเทลงตรงนี้เลยค่ะ จริงๆอ่ะต้องชงกับน้ำร้อนนะมันจะอร่อย ชงกับน้ำร้อนนะคะคุณผู้ชมเจ้าขามันจะอร่อยมาก แต่ว่าเราหาน้ำร้อนไม่ได้เนาะเราก็ใช้น้ำเย็นนี่แหละค่ะมันจะละลาย แต่น้ำร้อนน่ะสีมันจะสวยแล้วมันจะหอมมากมันจะอร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ย ชงกับน้ำธรรมดานี่นะคะคุณผู้ชมเจ้าขา แต่ถ้าใช้ขวดเช็คอ่ะมันจะละลายเร็ว นะแต่ว่านี่ร้านเขาขายดีเกรงใจเขาอะ เพราะขวดเมื่อกี้นี้เราก็เอามาเช็คอันนี้ไปแล้ว เราก็ใช้ใช้หลอดคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนี่น้ำธรรมดา นะคะแต่ถ้าใช้ขวดเช็คอะมันจะละลายเร็วกว่า นี่สลิมดิ้งไทยที ห่อละห้าร้อยไม่ขายขายเพียงสองร้อยห้าอ่าหกห่อหนึ่งพันส่งฟรี สิบห่อพันห้าส่งฟรีสิบสี่ห่อสองพันส่งฟรีสามสิบห่อสี่พันส่งฟรีนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้คุณแม่มีโปรนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่เนาะ แม่ทุกคน มีคุณค่าต่อแผ่นดินก็เลยจัดโปรตอบแทนพระคุณแม่ด้วยกัน ห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยส่งฟรีทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะอันนี้ลืมละลายละนี่ค่ะ ห่อหนึ่งมีสิบซองนะคะซองหนึ่งสิบห้ากรัมเป็นหัวเชื้อค่ะไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาล ไม่ได้ผสมแป้งเป็นหัวเชื้อค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ จัดโปรวันแม่ ให้กับคนที่เป็นแม่ทุกคน ห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยส่งฟรีทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ นี่เห็นไหมคะน่ากินมากคุณผู้ชมดูสิเนี่ย น่ากินมากๆเลยเนี่ยหวานหอมอร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วเป็นชาชาไทยที่อร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลวันนี้โปรวันแม่ห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยส่งฟรีทั่วประเทศสำหรับแม่ทุกท่านที่มีคุณค่าต่อแผ่นดินคุณแม่จะดื่มให้ดูนี่ค่ะห่อหนึ่งจะมีสิบซองอันนี้ซองเดียวชงได้สองแก้วเลยนะ ชงร้อนกินก็อร่อยกินกับปาท่องโก๋กินกับซาลาเปากินกับเค้กกินกับบราวนี่คุกกี้อร่อยมากอร่อยที่สุดในโลกค่ะคุณผู้ชม สนใจโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท เจ เอ็น จี วันนี้เป็นวันแม่ตอบแทนพระคุณแม่ทั้งแผ่นดิน ห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยส่งฟรีทั่วประเทศค่ะทักไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี หรือโทรมาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองวันนี้ล้นฟ้า วรฤทัยแสงพรศรีอรุณเข้าประกวดนะคะ เอ่อคะแนนโหวตตอนนี้มาจะเป็นอันดับสองแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ต้องกราบขอบคุณ คุณลุงพลโพทะเลบางปู ไม้ป่า โหวตมาอีก สองพัน บาทรวมเป็น สองพันห้าร้อย บาทสองร้อยห้าสิบคะแนนนะคะแล้วก็คุณพี่ที่อ่าอ่าออฟไทย <laughs> จำชื่อร้านเขาไม่ได้คุณพี่ท่านนี้ท่านขายกระเป๋าขายเสื้อผ้าอยู่ที่แพลตินัมแล้วเขามามีแพลตินัมสองเขามาเปิดขายพวกสกินแคร์พวกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้พวกอาหารเสริมอะไรพวกนี้อ่ะเขาอะโหวตมาให้น้องล้นฟ้า เจ็ดพัน บาทเจ็ดร้อยคะแนนเราได้ทำการเอาเอาที่เขาส่งมาบัญชีแม่นะคะแล้วก็ไปโหวตลงใน ที พี เอ็น Global นะคะบริษัทของแม่ปุ้ยอ่ะเรียบร้อยแล้ววันนี้โหวตไปทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทจากคุณผู้ชมก็ทำให้น้องล้นฟ้าอาจจะขึ้นมาเป็นอันดับสองเลยนะคะเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์เราก็หวังว่าคุณผู้ชมจะเมตตาโหวตให้น้องล้นฟ้าโอนเงินมาที่แม่ลีน่าเลยนะคะ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ กสิกรไทยชื่อบัญชีลีน่าจังเจนจาแล้วแต่ท่านจะเมตตาเพราะคะแนนของท่านคือคะแนนเกียรติยศแก่ชีวิตของล้นฟ้านะคะถ้าล้นฟ้าได้เป็นนางงามนางก็จะได้มีคนมาจ้างนางเป็นพรีเซนเตอร์จ้างนางไปรีวิวสินค้านะคะนางก็จะได้มีเงินส่งนางเรียนจบปริญญาตรีแล้วแม่เองวันนี้ก็ไปหาเสื้อผ้าให้ล้นฟ้าก็ได้รับความกรุณาจากร้านเสื้อผ้าแพลตินัมชั้นห้าร้านคอตตอนแคนดี้คิด เป็นสปอนเซอร์ให้น้องล้นฟ้าให้เสื้อผ้ามาแล้วก็ร้านข้างๆเขาเป็นรองเท้าไปเอารองเท้าสีเงินส้นสูงสี่นิ้วเพราะว่าจะเดินเป็นนางงามต้องใส่ส้นสูงสี่นิ้วนะคะก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านคุณพี่ชุติมาที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะวันนั้นโหวตมาแล้ว หนึ่งพัน บาทร้อยคะแนนวันนี้โหวตมาอีก สองพัน บาทเป็น สามพัน บาทสามร้อยคะแนนกราบขอบพระคุณคุณพี่ชุติมาด้วยนะคะที่กรุณาเมตตานะคะที่โหวตให้น้องล้นฟ้านะคะไม่ลืมพระคุณเลยค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุยนะคะก็โหวตให้น้องล้นฟ้า สองพัน บาทสองร้อยคะแนนแล้วก็กราบขอบพระคุณ ดาว ติ๊กต็อก ชื่อดังเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะดานายแดงหน้าค่ะโหวตให้น้องล้นฟ้าตอนนี้ สามพัน บาทสามร้อยคะแนนนะคะกราบขอบคุณคุณแพรอรุณรัตน์นะคะโหวตให้น้องล้นฟ้าประมาณ หนึ่งหมื่น บาทกราบขอบพระคุณพี่พี่เทย่ามาจากอังกฤษตอนนี้มาประเทศไทยแล้วตอนนี้เที่ยวอยู่พัทยาโหวตให้น้องล้นฟ้าเกือบ สี่หมื่น บาทกราบขอบพระคุณคุณพี่แม็กกี้อยู่เยอรมันนะคะที่กรุณาเมตตาโหวตให้น้องล้นฟ้าหลายหมื่นแล้วแล้วก็กราบขอบพระคุณคุณพี่ที่อยู่ฮ่องกงนะคะช่วยซื้อสินค้าและยังโหวตให้น้องล้นฟ้าอีกห้าร้อยบาทกราบขอบพระคุณคุณพี่จริยาใจดีนะคะโหวตให้น้องล้นฟ้านะคะ หนึ่งพัน บาทกราบขอบพระคุณคุณพี่โบนะคะอยู่เขตราชเทวีนะคะโหวตให้น้องล้นฟ้า หนึ่งพัน บาทร้อยคะแนนค่ะกราบขอบพระคุณแซ่บทีนชาติขายส้มตำนะคะอยู่ที่ราชมังคลาโหวตให้น้องล้นฟ้า หนึ่งพัน บาทร้อยคะแนนกราบขอบพระคุณพี่แขกขวัญข้าวนะคะซอยรางน้ำโหวตให้น้องล้นฟ้า หนึ่งพัน บาทร้อยคะแนนค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ท่านไหนที่คุณแม่ไม่ได้เอ่ยชื่อต้องกราบขออภัยเนาะไม่สามารถจำได้หมดแต่ว่าคุณคุณซานซานถ้าแม่จำไม่ผิดโหวตให้น้องล้นฟ้าห้าร้อยบาทนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กรุณาเมตตาจากอันดับสามตอนนี้กำลังจะไต่มาอันดับสองขอความกรุณาทุกท่านช่วยโหวตโอนเงินมาเลยค่ะที่บัญชีแม่แล้วเดี๋ยวแม่เอาไปโหวตในเพจ ที พี เอ็น ของแม่ปุ้ยเพราะว่าพอเข้าไปตรงนั้นนะระบบมันยุ่งยากแล้วคนโหวตไม่เป็นทำให้น้องล้นฟ้าไม่ได้คะแนน ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสองแปดศูนย์กสิกรไทยชื่อบัญชีลีน่าจังจันจาโหวตได้ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สิบเก้า สิงหาคมน้องล้นฟ้าจะขึ้นเวทีวันนี้คุณแม่ก็เลยไปซื้อเสื้อผ้าให้น้องล้นฟ้านะคะแล้วก็ได้สปอนเซอร์มานะคะจากร้าน Cotton Candy Kids แพลตินัมชั้นห้าที่ให้สปอนเซอร์เสื้อผ้าซึ่งมีทั้งชุดเจ้าหญิงชุดราตรีชุดชุดชุดเจ้าหญิงชุดราตรีแล้วก็ชุดที่มันอยู่ในนวนิยายแล้วก็กระโปรงสวยๆน่ารักน่ารักนะคะกราบขอบพระคุณร้าน Candy Kids นะคะแคน Cotton Candy Kids แพลตินัมชั้นห้าค่ะ